รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเยี่ยมเยือนและให้กำลังใจ พร้อมมอบนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ณ โรงเรียนเติมแสงไขปากช่องวิทยา เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพัฒนะ พัฒนทวีดล รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยือนและให้กำลังใจผู้บริหาร
แล้วก็เรื่องทีอาร์เอส
คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา
เรื่องของ วอ พีเอนะคะซึ่งเขตเราก็ทำเต็มที่ค่ะ
ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา
ขอบคุณค่ะ
เขต สี่ พร้อมมอบนโยบายจากกระทรวงศึกษาธิการเพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาการศึกษาในพื้นที่ โดยมี ดอกเตอร์นภาพรรณนาดีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา
ในส่วนของการเยี่ยมโรงเรียน ก็ฟังนโยบายจากท่านพัฒนา พัฒนา
เขต สี่ พร้อมคณะผู้บริหารและศึกษานิเทศก์ร่วมต้อนรับ
เครือข่าย แล้วก็ประธานกลุ่มนะคะในอำเภอปากช่องทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ
มีบุคลากรอยู่ สี่สิบสาม ท่าน ตอนนี้เรายัง ยังรอครูอยู่นะครับ ที่จะเคลื่อนย้ายใน เร็วๆนี้อีกนะครับ อีกสามท่านนะครับก็
ซึ่งในการขับเคลื่อนนั้นนะคะ เราก็ได้รับนโยบายแล้วก็นำแล้วก็เรื่อง ที อาร์ เอส เรื่องของ วอ พี เอ นะคะ ซึ่งเขตเราก็ทำเต็มที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นอกจากนี้ นายพัฒนะ พัฒนทวีดล ยังได้ลงพื้นที่เยี่ยมชม โรงเพาะเห็ดนางฟ้า โครงการ STEAM BCG เห็ดนางฟ้าแปลงร่างสร้างอาชีพ ซึ่งส่งเสริมการเรียนรู้แบบบูรณาการกับเศรษฐกิจหมุนเวียน ตลอดจนโครงการ สุขาดีมีความสุข ที่มุ่งเน้นการยกระดับสุขอนามัยและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน โดยได้รับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับผลการดำเนินงานจากนักเรียนและคณะครู ซึ่งสะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและการศึกษาของโรงเรียนในพื้นที่